อะไร
สวนอะไร
สวนลุมพินีวัน
เหรอ
แล้วก็เจอดอกไม้เจ็ดเก้าทำไม ถึงเทพดาเอาดอกไม้มาตอนนั้นก็ดูแล้วก็กำลังจะลง ว่าใครจะมาแล้วใครจะมาเกิดแล้วต่อไปช้างน้อยเป็นดอกไม้น้อยก็ลงไปในท้องพระพุทธเจ้าเป็นช้างอยู่
เหรอ ช้างเอาดอกไม้ไป
ครับ ไปไหว้แม่ ก็พระพุทธเจ้าก็ลงไปครับแต่
เหรอแล้วแม่พุทธเจ้าชื่ออะไรลูก
ชื่อ
ชื่อน้องสตางค์ช่วยได้นางอะไรพระนางอะไร
นาง พระนางสิริมหายาวาลา
<laughs> น้องสตางค์บอกน้องจูเนียร์สิว่าแม่พุทธเจ้าชื่ออะไรพระมารดาชื่ออะไรจำได้ไหมพระนางสิริอะไร
ที่
มหา
มหา
มหาอะไร
ละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คิดไม่ออกดูการ์ตูนแต่ว่าไม่บอกชื่อ
เหรอ
แต่ก็ไม่รู้
เหรอ
มีแต่เปิดเพลงอินเดียก็เปิดรูปที่เกิดกับที่เผาศพด้วย
เหรอ
แต่ว่าคิดไม่ออกแล้วไม่บอกชื่อแล้วมีแต่บอกว่านางสุธาดาเอาข้าวมาถวายให้พระพุทธเจ้าแค่รู้ครับ
เหรอ เอาไปวนกันหรือเปล่า
รู้สองคน
แล้วนางสุชาดาเป็นใคร
นางสุชาดาเป็นลูกสาวของเศรษฐี
เหรอแล้วนางสุดาทำอะไรล่ะ
ตอนพระพุทธเจ้าไม่ได้กินอะไรก่อนแต่สรู้ต้องกินข้าวก่อน
ข้าวชื่ออะไร
ข้าวชื่อใบหญ้า
อ่าใช่เหรอมะทุอะไร
ใช่ มะทุ
ปลา
ปา
ปลาอะไร ปลายาตทุไม
หญ้า
<laughs> ขำแล้ว
จำได้แค่นี้ยังไม่เคยไป
ก็เก่งแล้วไงน้องสตางค์อะลูกเมื่อวานนี้ อาจารย์แม่ชีสอนอะไรมั่ง สอนเรื่องอะไรคะ
สอนพระพุทธประวัติค่ะ
พุทธประวัติ เหรอว่ายังไงมั่งคะ
อะไรอะ
พระบิดาของพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ยติ๊กตอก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 ชื่ออะไร นางอะไรเนาะพระบิดา
ก็ไม่รู้
สุอะไร
สุ
สุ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 อะไรเนาะตะตัง
อะไรอะ
สุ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  สุโธอะไร
สุโธธนะ
อ๋อหกว่าจะออกมาได้ลุ้นซะเหนื่อยเลย ชื่อพระเจ้าสุโธทนะ พระพุทธเจ้าโตขึ้นมาตอนอายุ16 ปีได้อภิเษกสมรสกับพระนางอะไร
พระนางสิริมหา เอ้ย
พระนางสิริมหามายานี่ใคร
ใครอ่ะ
พระมารดา
ใครอ่ะ
พระมารดาแต่งงานเนี่ยไม่ได้แต่งงานกับพระมารดาสิก็ต้องแต่งงานกับผู้หญิงอื่น
ใครอ่ะ
แล้วใครล่ะพระนางพิมพ์อะไร
พระนางพิมพ์
พระนางพิมพ์อะไร พิมพ์อะไรติ๊กตอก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 
พิมพ์อะไรอ่ะ
พิมพา
พิมพ์ผ้า
อ้าวเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยไหมน้องจูเนียร์
แล้วพ่อชื่ออะไรอ่ะ
พ่อใครล่ะคะ
พ่อพระพุทธเจ้า
พระบิดา
บิดา
ชื่อพระสุโธทนะ
ชื่อ พระสุโธทนะ
พระมารดาชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสุโธทนะ
เออ <laughs> ใช่เหรอ ชื่ออะไรพระมารดาชื่ออะไร
ชื่อนาง
พระนางสิริ
ลิมหามายา
เออแหม ลุ้นสักครูเหนื่อยเลย ทีนี้น้องสตางค์เมื่อวานเมื่อตอนเช้ากลางวันเรียนเรื่องพุทธประวัติกลางวันเนี่ยครูให้เรียนเรื่อง ความสุข ความสุขเนี่ย มีมารน้อย3ตัวจำได้ปะ
จำได้
ได้เรียนกันด้วยกันด้วยเหรอจำได้อะ
มารอะไรนะที่ตอนที่อยู่ตอนค่ำ
จะเอาไป
มาร
ไว้ มันตัวที่สาม
ตัวที่3ว่ายังไงมารที่3เอาความสุขไปซ่อนไว้ที่ไหนคะ
บนภูเขา
ใช่เหรอตัวที่1เอาความสุขไปซ่อนไว้บนภูเขา
อันที่สอง
ตัวที่สองก็บอกว่าโอ้ยความสุขบนภูเขาเนี่ยมันมนุษย์เนี่ยก็ขึ้นไปหาได้ ใช่ไหมก็เลยบอกเอาไปซ่อนไว้ใต้บาดาลดีกว่าความสุขเนี่ย เพราะว่ามนุษย์เนี่ยหาไม่เจอหรอกลงน้ำนิดเดียวก็ต้องพุ่งขึ้นมาแล้ว ก็เลยเอาความสุขไปซ่อนใต้บาดาลดีกว่าตัวที่3บอกมนุษย์เนี่ย ชอบฟังเสียงเพราะๆอยู่ข้างนอกชอบดูอะไรข้างนอกตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความสุขไปซ่อนไว้ในใจดีกว่าเพราะมนุษย์ไม่มีทางหาความสุขเจอ ก็เลยเอาความสุขไปซ่อนไว้ที่ใจเพราะมนุษย์ชอบไปหาเรื่องกับคนอื่นมากกว่าที่จะหาความสุขกับตัวเอง จึงเอาความสุขไปไว้ที่ใจ ทีนี้ใครเป็นคนที่หาความสุขพบเป็นคนแรก
จูเนียร์ หาที่ตรงน้ำกับในป่าก็เห็นเจอ
เลอ
สิ่งสกปรกก็เก็บใส่ขยะ
เหรอน้องจูเนียร์ก็เลยหาเจอ
แล้วก็ ครับ
เขาเรียกว่าน้องจูเนียร์หาวิธีเจอวิธีหาความสุขเนาะ
ครับ
ครับ
มาดูเรื่องอะไรอะ มี ผู้ใหญ่ดำดำขี่ไม้ไผ่อยู่ต่อไปไปเจอเทวดาเยอะอยู่ในดินก็สร้างเป็น นางก็ต้อนรับเยอะจังต่อไป หายตัวต่อไปนางกระโดดเป็นผีเปรตเลย
อ้าว
ต่าง
<laughs> เหรอ
แล้วต่อไปก็ขาแก่งขาแก่ง
น้อง เหรอ
เหลือแต่กระดูก
เหรอ
ครับ
คนทำบาปตายไปเป็นอะไร
เป็นผีเปรต
แล้วคนทำบุญตายไปเป็นอะไร
เป็นสวรรค์
เหรอเป็นสวรรค์หรืออยู่บนสวรรค์
อยู่บนสวรรค์กับ
และอะไรอยู่บนสวรรค์
ของดีๆ
อะไรล่ะอยู่บนสวรรค์ นางอะไร
นางอะไร
นางฟ้ากับเทพบุตร
นางฟ้ากับเทพบุตร
แล้วพระอินทร์อยู่ที่ไหน
พระอินทร์อยู่บนสวรรค์
พระพรหมอยู่ไหน
พระพรหมก็อยู่บนสวรรค์
อยู่ตรงไหนของสวรรค์
ก็เนี่ยเห็นดูละครแล้วก็มีพระพรหมมีดาบมีมือเยอะเยอะต่อไปเก็บดาบที่สองมือก็เดินแข่งกันว่าใครจะสร้างโลกได้ต่อไป เจ้า ก็ สร้างอะไรไม่ได้แล้วว่าพุทธเจ้าทำได้หมดแล้วก็เดินจงกรมอยู่ข้างบนก็ไม่ เดินจงกรมอยู่ข้างบนอยู่
อืม
เห็นแต่เท้าแต่ว่าไม่เห็นลงมาข้างล่าง
เหรอครับ
แล้วก็เรียกอยู่พระพุทธเจ้าอยู่ไหน พอต่อไปพระพุทธเจ้าบอกว่า อยู่ฉันอยู่ข้างบน
อืม
บอกแบบนั้นแต่ว่าพระพุทธเจ้าสร้างโลกได้แต่ว่าเทวดาสร้างโลกไม่ได้
เหรอ
เพราะว่าเทวดาชอบที่ตัวพระพุทธเจ้าว่าเราสร้างโลกแบบนี้มาได้แต่ว่าพระพุทธเจ้าสร้างได้แล้ว
อืม เทวดาขี้ตั๋วเหรอ
ครับแล้วต่อไปพระพุทธเจ้าก็ชนะ
อื
มาแข่งกันว่าใครจะสร้างโลกได้
ม เหรออืมน้องสตางค์เป็นไง
ครับ
น้องจูเนียร์เล่าเรื่องนี้ จริงหรือเปล่า
จริง
จริงไหม
จริงเดี๋ยวไปดูนิทานอยู่
เหรอ
กำลังจะไปหานิทานชาดกเป็นหนังสืออยู่แต่ว่าต้องไปหาหลวงปู่ทวดก่อน
คุณครูมีเล่มหนึ่ง